คดิน challenge อีกครั้งนะฮะ วันนี้ผมมาเล่น99คืนนะ กับน้องผม น้องผมมีชุดเกราะเต็มยศใช่ไหม
ครับ ได้ครับ
เท่ระเบิด ส่วนผมก็เป็นเกส1337เหมือนเดิม นะ เป้าหมายผมก็คือ600วัน นะฮะ เดี๋ยวผมจะ ไม่มีอะไรมากทุกคน ผมแค่ทำหาของซื้อของอ่ะ จากตาลุง เนี่ยใครอยากทำตามก็ทำตามนะ เนี่ยผมมีเม็ดเขียว3อันนะฮะ เจมแดงอีกหลายๆอัน โซนนี้ก็คือโซนอาหารนะฮะ นี่เอาไว้กินอาหารได้เลย เดี๋ยวผม นี่ผมก็มีเครื่องนี้ด้วยเถอะเว้ย ทุกคนผมก็มีเครื่องนี้ด้วย อันนี้ก็คือเครื่อง ชุบชีวิตผมใส่เจมไปแล้ว เนี่ยทุกคน17เจม โอเคผมใช้เลย17เจมนะทุกคน ผมโคตรรวย น้องผมก็ตกปลาอยู่นะฮะ นี่ฮะน้องผม ติดผมติด ไม่ทำไมไม่ตกมาข้างล่างเลยอ่ะ เดี๋ยว ขี้เกียจ แล้วก็จะมีเครื่อง teleport นะฮะ ทุกคนก็ไม่รู้ว่าดิว่า teleport ไปไหนเก็บอาหารให้หน่อยดิ เก็บอาหารดิ
ตรงไหน
อย่างเงี้ย ทุกคนอาจจะไม่รู้นะฮะว่า teleport เราจะไปไหน ก็คือ teleport เราจะไปไหน <coughs> ก็ไม่รู้ บอกให้ว่าจะไปไหน เอาผมชาร์จไม่ได้วะเอา ผมชาร์จ teleport ไม่ได้
มาจากน้องคนนั้น
โอเคได้แล้วทุกคน ผมจะเข้าไปเลยนะ ชึบ ผมจะมาโผล่ที่หน้าที่บูชายันนะฮะ เนี่ยทุกคน ผมบุกปราสาทเพชรไปแล้ว2เลเวลนะ เดี๋ยวผมรีบกลับก่อน ชึบ เอาฮะ โซนนี้ก็คือโซนถังน้ำมันนะฮะ น้ำมันเต็มเลยนะฮะ ผมกับน้องหามาได้ ผมเล่นมาหลายชั่วโมงแล้ว ไม่รู้กี่ชั่วโมง ใช่ไหม หลายชั่วโมงแล้วครับ <coughs> แต่ผมเล่นในโทรศัพท์แบตเต็มร้อยแน่นอน
ไปบ้าน
เต็มร้อยอ่ะ แล้วก็ผมเล่นมานะฮะ อันนี้เจมเขียวอ่ะ นี่คือกับดัก อันนี้ผมไม่ได้ใช้เลยนะ ผมขุดไม่ได้เลย ส่วน ตรงนี้ก็คือ ทางออกทางเข้านะฮะ มีสองทางนี่แหละทุกคน ทางนี้ด้วย แถมเป็นเครื่องทำอาหารอัตโนมัติด้วย เนี่ย ออกมาได้ พอโดนไล่ก็เข้ามาทางนี้ เดี๋ยวผมตัดไปตอน 450 กว่าๆเลยนะฮะ น้องผมมีชุดเกราะเต็มยศเลยนะฮะ เนี่ย เหลือขาดแค่หมวกเฉยๆนะฮะ ใส่ไม่ได้แล้วเหรอ ได้อยู่ ผมไม่ได้ AFK นะทุกคน ผมไม่มีที่บ้าน AFK เลย ผมอาจจะอยู่ได้ไม่กี่วันอะ แล้วใครอยากให้ผมแบกอะ
ให้กดติดตาม
ให้กดติดตามคลิปนี้แล้วก็ไลค์คลิปนี้ คอมเมนต์ชื่อมานะคุณ นะทุกคน
ฝากกดไลค์ด้วย
ผมจะเข้าไปหาทุกคนนะ ใครอยากผมแบก
น้องกับน้อง
น้องผมจะไปแบกด้วย น้องผมเป็นอาชีพนักเลงใช่ไหม
เลเวล 3
นักเลงเวล 3ส่วนผมเอเลี่ยนเวล 3นะฮะ ที่ผมไม่มีเป็นเอเลี่ยนก็เพราะว่า ผมอะไปวางไปตรงนี้แล้วอะผมตั้งตรงนี้เป็นคลังอาวุธนะคะทุกคน ผมก็เหลือแค่ธนูนรกธนูไฟ มีค้อนอาวีบ กับสิ่งของ ทุกคน โอเค ตัดไปตอนที่ 450 เลยนะ ไปกัน ตอนนี้ผมจะมารีวิวบ้านผมนะฮะทุกคน ก็คือนี่คือทางเข้านะลงไป ก็คือผมจะใส่ทุกอย่าง ส่วนนี้คือเสาล่อฟ้านะฮะ ลงมาก็คือ อันนี้ก็คือเครื่องทำอาหารอัตโนมัติ ส่วนตรงนี้ก็คือพวกแร่นะฮะ แร่นะฮะ แผนที่นะฮะ นี่คือไฟนะฮะ เอาไว้ติดไว้ โซนนี้ก็คือโซนพวกเชื้อเพลิงนะฮะ นี่คือโซนโรงอาหารนะฮะ อันนี้คือโต๊ะกินข้าวนะครับ ทุกคน นี่ อันนี้เครื่อง teleport เราจะไปที่ ที่ไหน ที่บูชานะฮะ ตรงนี้ก็คือคลังอาวุธของเรานะฮะ มีคุไนมีธนูไฟอีกอันนึง แล้วก็มีปืนเอเลี่ยนด้วย ตรงนี้คือเตียงนะฮะ เอาไว้นอน มีสักสี่อัน <coughs> นี่คือเครื่องเกิดใหม่นะฮะ นี่ก็คือเครื่องเร่งเวลา มีเข็มทิศแล้วก็ นาฬิกาด้วย นี่คือเต็นท์เด็กทั้งสี่คนนะฮะ ต่อไปนี่คือเครื่องขุดเจาะน้ำมัน นะฮะ ส่วนโซนนี้นะฮะ เอาไว้ตกปลานะฮะ <coughs> เบื่อๆก็มาตกปลานะฮะ ส่วนนี้คือกล่องที่ผมเปิดไปแล้วนะฮะ ทิ้งออกก็ไม่ได้นะฮะ นี่คือเจมเขียวที่ผมยังประกอบไม่เสร็จ เหลือแค่1เม็ดนะฮะ นี่คือเครื่องคราฟนะฮะ ผมช่วยเด็กสี่คนหมดแล้วนะครับ ทุกคน เตียงก็สี่อัน เพิ่ม9วันเลยนะทุกคน โอเค รีวิวบ้านนะฮะ จบไปแล้วนะฮะ รีวิวบ้าน บ้านผมก็ไม่มีอะไรมากนี่แหละ กับดักอันนี้ก็ไม่ได้ใช้ละ โอเค ตัดไปเลยนะฮะ โอเคทุกคนนะฮะ ถึงแล้ว 457 เออฮะ นาทีบุกได้วันนี้ทุกคน ผมมีเจมเขียวเยอะเลย ไม่รู้ทำอะไรดี ผมแค่อยู่ในฐานตอนเนี้ย ผมอยู่ในฐาน อย่างเดียว ผมหยิบก่อน
เดียวเลย
อยู่ในฐานอย่างเดียวนะฮะ ผมวางผิดด้านวะ เพิ่งมาดู อันนี้ก็คือเอ้า เอ้าอันนี้บัง บังเฉย ไอ้เนี่ยบังเฉย นี่ไงวะ โอเค ปิดไปเถอะ เพราะไม่สำคัญอยู่แล้วใช่ไหม ก็คือผมเล่นเหนื่อยมากๆกว่าจะถึงวันนี้ ที่ก็บุกเลย ผมมีเวลาพักในเกมประมาณ2วันนะ ก่อนที่อาทิตย์จะมาบุก นะทุกคน ล่าสุดตอนนี้น้องผมก็ AFK ไปแล้วนะฮะ ล่าสุด ล่าสุดน้อง AFK ไปแล้ว ผมไปเช็คปิงมานะฮะ ปิง 1,000 เมื่อกี้ ก็กลายเป็น400กว่า ก็คือแบบ เฮ้ย โอ้ย อันเก่าออกมาแล้ว โอเค เอาผมมา เข้าไป AFK มั้ง นี่ทางเข้า แร่ผมไม่รู้ว่าครับอะไรต่อดีอ่ะ เนี่ยทุกคน ที่คราฟอยู่ตรงเนี้ยทุกคน ที่ผมชี้ไปอ่ะ สีแดงอ่ะ ไอตรงกล่องทองทองเหลืองๆอ่ะ นั่นแหละตรงนั้นนี่แหละทุกคน ไม่รู้ว่าคราฟไปได้มั้ง ผม เรื่อยๆสักทีนะ มาถึงเวลาต่อสู้กับลัทธิแล้วทุกคน มาทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะทุกคน ไป เฮ้ย ผมกลัว ไหนวะ แล้วผมก็มีค้อนด้วยใช่ไหม ขอดูค้อนหน่อยดิ ขอลองค้อนหน่อยดิ ขอลองใช้หน่อยดิ ฮึบ ฮึบ โชคดีผมมีค้อนแล้ว โอ้น้องผมแบก ขอลองใช้หน่อยดิ อุ้ยแรง แรงจริง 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 ดีช้าแต่แรงนะทุกคน เก็บสมบัติที่บูชาด้วย บูชายันด้วยนะทิว
ยัง
โอเคหมดแล้ว เอ้ย ทิวค้อนไป คืนค้อน เอาไป ฝนตกฟ้าผ่าผมเกลียดมาก เล่นกับน้องผม แล้วก็ผมแต่ ไปบูชาที่ ใช้เครื่อง teleport ดิ
เออแป๊บ เก็บศพก่อน
อ่ะพี่มีน้องลัทธิอยู่ข้างในบ้านอะ วางไว้ตรงที่ teleport แล้วกัน ตอนนี้ผมก็ได้จิมเขียวมา4 อันแล้ว ทั้งชั่วเนาะ เอา เนี่ยทุกคนผมใกล้กับ500 วันแล้ว เหนื่อยมาก มี19 อันก็ใช้ไปก่อนเลย เยอะๆ ไปเลยเชียว <coughs> น้องผมใช้ปืนไม่ได้นะความจริงอะ คนก็รู้กันอยู่แล้ว จะบอกทำไมวะ
ยังได้ธนูไฟอยู่นะ
ก็ขนกรรมฐานดิ เอาทิ้งไว้นั่นดิ เอาจมลาวาไปดิ
ลาวาเลยเหรอ
ผมเอาให้น้องเอาใช้ธนูไฟลงลาวาเลยนะกัน ตอนนี้ เราบูชาเอาแค่ เจม เขียวกับเจมแดงแล้วกันเข้าใจไหมเทว ผมจะทำจากอวกาศมีประโยชน์ไหมทุกคน ไม่มีฝน พายุฝนฟ้า ฝนฟ้าคะนองเป็นเวลา3 วัน การชาร์จ คือไม่รู้อ่ะ น่าจะไม่ให้ฝนตกนะทุกคนน่าจะดีหน่อย เอาเปล่าทิว ไม่ให้ฝนตกอ่ะ ชอบฟ้าผ่า เดี๋ยวผมเก็บไปก่อนนะ สัก10 อัน โชคดีน้องผมตัดไม้ไปแล้ว ซึ่งตอนนั้นน่ะผมใช้ขวานเก่า ไปเลย40ใช่ไหมมี47 อันก็เหลือ7 อัน โอเค ของผมหมดแล้วทุกคน หมุนก่อน ชึบ ทำให้มีฝนฟ้าคะนองใช้เลยแล้วกัน เรียบร้อย เช้าแล้ว แบบอย่างรวดเร็ว <coughs> โอเค ลุงมานะคะทุกคน เดี๋ยวผมมาตกแต่ง เดี๋ยวผมจะตกแต่งนะ จะตกแต่งบ้าน นะครับ ผมจะเหลือแค่2วันจะครบ500วันแล้ว แล้วก็600วันนะทุกคน ผมอยากไปอวดเพื่อนในห้องคน ห้องเรียน ผมหิว ผมขี้เกียจกับฐานด้วย กินสดแล้วกัน ไหนวะลุง ลุง ลุงอยู่ดินแดนลาวาเลยเหรอ เดี๋ยวผมไปหาลุงก่อนนะทุกคน ไหนว่าลุง เจอลุงแล้ว ขอจัดการหมาป่าก่อน เฮ้ย เกมมันกระตุกกระตุกอะ ผมซื้อของลุงก่อนนะคะ กลับมาแล้ว มาทุกคน ให้เวลาตกแต่งต่อ นะฮะ อันนี้ก็คือที่วาง ที่ใส่ของ ลิ้นชักนี่แหละทุกคน ผมจะวางไว้ตรงนี้ อ่ะชึบ หินอันนี้ผมจะวางไว้แถวๆนี้ อ่ะชึบ ผมลืมกดชิปล็อกว่ะ กดแล้วกัน อือฮึ หมดแล้วเหลือหินอีกอันนี้ นี่อะไรวะ ซื้อมาผมยังจำไม่ได้เลย หินเล็ก หินย้อย หินเล็กๆผมจะวางไว้ข้างบนตรงนี้ โอเคผมวางตกแต่งเสร็จแล้ว ได้เวลา AFK ต่อ เดี๋ยวทุกคน ผมเจอแปลกๆอะ มันทำอะไรกันอยู่ทุกคน คอมเมนต์หน่อยนะทุกคน มัน ทำอะไรกันอยู่ทุกคน คอมเมนต์มาด้วย ทำอะไรกันอยู่อะ ทุกคนครับ ผมเคลียร์ปราสาท เวล3โคตรยากทุกคน <coughs> ผมใช้เวลาหลายวันกัน จากการ ผมเลือกซองมา ของโคตรดี กล่องแดงน่าจะหมดป่าแล้วมั้งนะทุกคน ทางนี้ก็ง่ายกว่าทิว อุ้ยฟักทองว่ะ กินเลยแล้วกันไม่แบ่งใคร เดี๋ยวมีกับดักอีกโอ้ย ได้กับดักมาของแท้ ช่วยจัดการหน่อยทิว เดี๋ยววางกับดักก่อน มาเลย ถ้าที่มันไม่มาว่ะไม่เป็นไรหรอก ได้ที่ไปบูชาให้หน่อยดิ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ไหม
ได้ มีตัวมาเยอะเลย มีลัทธิตายอย่างเยอะอะ โอ้ยไหนดีทิว
ไม่รู้
เดี๋ยววางไว้ตรงที่ teleport ทำอาหารให้หน่อยเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้
มีอาหารมีซุป10 อันเลย
ทำอาหารหน่อยดีๆทิว
เออครับ ไหนไหนคือ
ไปตึกมันทุกคนในที่สุด ผมก็600 วันสักที ว้าย นานมากๆทุกคน ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน กดไลค์กดติดตามด้วยทุกคน ไปแหละบ๊ายบาย